นี่ครับส่วนใหญ่ เขาก็จะมาเส้นนี้กัน เพราะว่า เลี่ยงรถติดได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับ บางคนก็ยูยูเทิร์นเข้าแยกเพชรบุรีตัดใหม่ บางคนบางคนนะครับเขาก็จะ ไปเลี้ยวขวา พร้อมพงษ์ แต่ผมจะไปเลี้ยวขวาเข้าท้ายซอยพร้อมพงษ์ครับ น่าจะดีกว่านะ มีประมาณนี้เลย ได้เขียวแล้วไม่รู้ทันหรือเปล่า ไม่น่าจะทันแล้วครับ ถ้าทันก็โชคดี เพราะว่ารถอยู่เลนซ้ายเยอะ ไม่ทัน ต้องรออีกรอบหนึ่ง สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับขอบคุณที่เข้ามา ร่วมเดินทางกับผมนะครับ ตรงนี้เป็นถนนเพชรบุรีตัดใหม่นะครับ ถ้าเราตรงไปสามารถไปทางแยกคลองตันนะครับไปทาง ไปเลี้ยวขวาเข้า เอกมัยได้เลี้ยวขวาเข้าทองหล่อได้ครับประมาณนี้ ถ้าเราเลี้ยวขวาตรงนี้จะไปทะลุประมาณ สุขุมวิทซอยสี่สิบเก้า สุขุมวิทซอยสามสิบเก้า สามสิบสามสามารถไปได้หมดเลย ช่วงเช้าๆตรงนี้ค่อนข้างที่จะใช้การได้ค่อนข้างที่จะสะดวกอยู่ รถไม่ติด วันนี้ผมเดินทางมาจากสุวรรณภูมิมาถึงตรงนี้อยู่ประมาณสามสิบกว่านาที ก็ถือว่าการจราจรโอเคอยู่เลย ขอบคุณนะครับที่ร่วมเดินทางนะครับ เมื่อกี้ผมไปส่งคุณลูกค้าคุณเจ้านายที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับ เนี่ยวันนี้ถ้าเกิดว่าผมเข้ามาช้า การจราจรน่าจะติดขัด น่าจะติดหนักมาก วันนี้เป็นวันจันทร์ วันทำงานวันแรก ก็จะประมาณนี้แหละครับ อ้าวเป็นไรนะ